สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ มองว่าการเทรดครั้งนี้เป็นหนึ่งในอีกร้อยครั้งนะครับ แล้วคุณจะเทรด ได้ดีขึ้นนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญนะครับ ในการลดความเครียด จากการซื้อขายให้ดีที่สุดนะครับ สำคัญนะครับ สิ่งที่ เป็นตัวกำหนดหรือตัวชักใยหรือตัวกุมบังเหียน การเทรดคุณนั้น ไม่ใช่เหตุผลนะเอ้ยไม่ใช่เหตุผลนะครับ ไม่ใช่ความรู้นะครับ แต่ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยาครับ เป็นเรื่องของอคติครับ อารมณ์ความรู้สึกนี่แหละครับสำคัญนะครับ โอเคละตอน ที่คุณยังไม่เทรดนะครับ คุณจะมีแผนเนี่ยคุณคุณมีการวางแผนที่ยอดเยี่ยมนะครับ แผนคุณดีมากรัดกุมมากครับ แต่ พอ คุณเจอ ผลลัพธ์การเทรดที่แย่ สักครั้งหนึ่งครับ จากนั้นแล้วครับเป๋เลยครับ มันก็เหมือนกับ ไมค์ไทสันบอกว่าก่อนขึ้นชกอ่ะทุกคนต่างก็มีแผนการเทรดที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละ แต่พอโดนหมัด สอยเข้าที่คางครั้งหนึ่งแหละ จากนั้น ทิ้งมาฮะ แผนเผินนี่ไม่มีแล้วครับ พังคิดอะไรไม่ออกแล้วฮะนะนี่เป็นสิ่งที่ อธิบายการเป็น สิ่งแวดล้อมของการเทรดได้ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับ การเทรดที่ดีนั้น ต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์ เข้ามามีอิทธิพลอารมณ์ที่มัน อารมณ์ด้านลบครับอารมณ์ด้านลบ อารมณ์ อารมณ์ด้านลบสุดขั้วหรือบวกสุดขั้วเนี่ย มาทำให้คุณละเมิดแผนของคุณครับ คุณต้องไม่ปล่อยอารมณ์สุดขั้วนั้นมาทำให้คุณไม่สนใจ position sizing คุณต้องไม่ปล่อยอารมณ์สุดขั้วนั้นมาทำให้คุณ ไม่แคร์การบริหารความเสี่ยง ไม่ทำให้คุณ ไม่ปล่อยให้อารมณ์สุดขั้วนั้นมาทำให้คุณเทรดแบบแก้แค้นซึ่งมันจะทำให้คุณ พอร์ตคุณพังได้ในอนาคตครับ วิธีการดีสุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือการ อย่าไปคาดหวังกับผลลัพธ์ ว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่คุณต้องการเท่านั้นครับ จริงๆผมเคยทำ ไอเดียแบบนี้มาพอสมควรเนาะล่าสุดก็มีการยกไอเดียยกแนวคิดของปรัชญาสโตอิกมาคือ เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ การเทรดของเรานั้น ก็เหมือนการยิงธนูครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เราควบคุมได้คือการทำตามกระบวนการครับ เหมือนเราเหมือนนักยิงธนูที่หยิบธนูมาหยิบคันศรมาหยิบลูกศรมาตั้งท่าง้างเล็ง แล้วก็ปล่อยครับแค่นั้นครับ ก็คือกระบวนการของการยิงธนู การเทรดเช่นกันครับคืออะไรครับ คัดเลือกหุ้น ที่มันตรงตาม setup คุณระบุจุดซื้อระบุจุดขาย ระบุเงินเข้าซื้อ ทำตามแผนการซื้อซื้อตามซื้อตาม สัญญาณซื้อแค่นั้นนะครับจบแล้วครับ ที่เหลือนั้นก็เหมือนธนูที่ปล่อยออกไปจาก จากคันศรครับ มันจะไปตามที่เราเล็งเนี่ยใช่ครับเป็นไปตามแรงที่เราเล็งเนี่ยแต่ว่า ความจริงคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่อยู่ระหว่างการเดินทางของลูกธนูนะครับ อาจจะมี มันจะมีลมครับมันมีจะมีกระแสลมจะมีอะไรต่างๆนานาที่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เข้ามาแทรกแซงการเทรดเช่นกันนะ เราซื้อหุ้นที่ breakout แน่นอนอ่ะมันอาจจะวิ่งขึ้นจริงหรือมันอาจจะ ไม่วิ่งก็ได้ครับเพราะว่าเราซื้อไปแล้วใช่ไหม จากนั้นมันก็เป็นเรื่องของ ลมเพลมพัดเป็นเรื่องของยถากรรมนะครับเราทำไม่ได้ครับ ถ้าเรามองว่าการเทรดครั้งนี้เรามีโอกาสที่จะผิดหรือถูกก็ได้ และการเทรดครั้งนี้มันก็เป็นแค่หนึ่งในอีกร้อยครั้งที่เราเทรดเนี่ย มันจะทำให้คุณอะไรครับ คุณไม่คาดหวังกับผลลัพธ์มากเกินไป มันจะทำให้คุณจัดการ กับ ความคาดหวังของคุณได้ดีขึ้นครับ คุณจะปล่อยวางกับผลลัพธ์ ที่ได้มา ได้ดีขึ้นครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะครับที่จะช่วยทำให้ ให้เรา ลดความเครียดจากการซื้อขายนะครับ อีกตัวช่วยในการลดความเครียดจากการซื้อขายคือคุณต้องมีการแบ่ง position sizing ให้มันถูกต้องครับ ตามขนาดความเสี่ยง ตามขนาดของการผันผวนหรือความเสี่ยงที่คุณได้ ได้รู้จากการสังเกตพฤติกรรมหุ้นตัวนั้นครับ และจากนั้นครับต้องแบ่งเงินแบบนี้นะครับคือว่า อย่าอย่าได้ซื้อ หุ้นตัวหนึ่งด้วยจำนวนเงินที่มากเกินไปครับ แบ่งมาสักหนึ่งตัวหนึ่งก็ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนของคุณทั้งหมดก็พอครับนะฮะ ถ้าคุณซื้อน้อยครับ คือกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นการอ้างอิง ที่ที่ refer ไปถึงร้อยร้อยครั้งในการเทรดครับคือ ถ้าคุณขาดทุนหนึ่งถ้าคุณเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคุณตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ คุณจะมีเงินเหลือเทรดต่อไป รวมๆก็เป็นร้อยครั้งครับโดยที่คุณ คุณยังคงไม่หมดตัวไวเกินไปครับนี่เป็นเหตุผลทำไมคุณต้องแบ่งเงินซื้อให้มันถูกต้อง คุณต้องมองเกมระยะยาวครับนะมันทำให้ความเครียดคุณลดลงครับนะ โดยสาเหตุหลักของความเครียดในการเทรดก็คือว่า ผลลัพธ์นะครับมันไม่แน่นอนครับมันไม่ได้ดังใจเราครับคือเราเกิดความหวั่นไหวกับผลลัพธ์นะครับ พอเราซื้อแล้ว มันมันแดงอ่ะมันแดงแล้วไม่ยอมไปไหนเนี่ยนะนั่นแหละครับเกิดความไม่แน่นอนแล้วเกิด ความรู้สึกในแบบที่อืมเอเริ่ม ไม่มั่นใจในหุ้นตัวนี้แล้วเว้ย ไม่มั่นใจในกลยุทธ์ตัวเองและ อาจจะทำให้ เราตัดสินใจ ไม่ทำตามแผนก็ได้นะครับนี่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 คือ สิ่งนี่คือความเป็นจริงของความเครียดแล้วก็ความจริงที่มาจากการการเทรดนะครับ ดังนั้นเนี่ย นอกจาก การที่เราทำตามแผนนั้นคุณต้อง มีความมั่นใจเชื่อมั่นในกลยุทธ์คุณนะครับว่ามันมัน work จริงโดย ได้จากการ backtest หรือได้จากข้อมูล ที่ระบุมาว่าเอ้ยเนี่ยระบบ เทรด นี้นะแบบนี้นะจะมีความแม่นยำประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีถ้าเรามีการแบ่งเงินที่ถูกต้อง ระบุ risk reward ที่เป็นธุรกิจแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปแคร์เลยครับก็ทำตามกระบวนการที่สุดก็พอครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณเลิกโฟกัสผลลัพธ์แต่คุณโฟกัสกระบวนการเนี่ย ลดความเครียดได้เยอะนะครับ ที่สำคัญครับ position size ขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยมีผล กระทบต่อความคาดหวังและความเครียดจริงนะครับ อย่าได้ทำอย่างนั้นครับอย่าได้ทำอย่างนั้น แบ่งเงินให้ถูกต้องอย่างที่บอกไปคือนี่แหละ ตัวหนึ่งก็ สัก ที่ผมใช้นะคือผมจะซื้อไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตฮะ ก็ตัดขาดทุน ตัดขาดทุนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มันนะครับก็ทำให้ ทุกอย่างมันมันง่ายขึ้นแต่ถ้า ถ้าเป็นมือใหม่จริงเนี่ยอย่าซื้อเยอะขนาดนั้นก็แบ่งแบ่งให้น้อยลงกันเนี่ย ยิ่งคุณซื้อหุ้นด้วยจำนวนที่น้อยลงนะ ความเครียดของคุณก็จะลดลงตามด้วยครับความคาดหวังของคุณจะลดลงตามด้วยครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับ ผมเข้าใจนะว่าทำไม นักเทรดส่วนใหญ่ซื้อแบบทุ่มจัดหนักเพราะว่าเขาคิดว่าตลาดหุ้นมันเล่นง่าย เขาคิดว่า ตลาดหุ้นมันก็เพียงแค่การจำ ข้อมูลจากตำรา แล้วเอาไป ไปหา หุ้นที่ตรงตามตำราแล้วซื้อแล้วรวยเลย ซึ่งเป็น ความคิดความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนั้น ไอ้ตัวเคสที่เอามาจาก ที่เอามาลงในตำรานั้นเป็นการคัดมานะครับเป็นเคสที่มันถูกต้อง ตรงตามทฤษฎีเท่านั้น ความจริงแล้ว มันจะมีตัวที่ไม่ตรงเคสเยอะมากครับไม่ตรงทฤษฎีเยอะมากครับ ถ้าคุณหลงเชื่อว่าสิ่งที่ตรงตามตำรานะ ทฤษฎีทางตามตำราเอาไปใช้แล้วมันจะ work ทำเงินทันทีนั้น คุณเข้าใจผิดเลยครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะผมว่าตลาดหุ้นไม่มีแล้วล่ะเพราะว่า ทุกคนเอาสูตรไปใช้แล้วได้เงินได้เงินเลยเนี่ยมันไม่ใช่แหละครับไม่ใช่เลยครับ ดังนั้นเนี่ย จำไว้เลยว่าตลาดหุ้น มันคือความไม่แน่นอนครับ มันคือ ความผันผวนครับสิ่งที่ตรงตามตำรานั้นมัน work อยู่เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แสดงว่าคุณจะมีโอกาสผิดและถูกเท่าๆกันครับ ถ้าคุณอยากรอดนะครับ คุณต้องมอง ผลลัพธ์นั้น ในแง่ที่ร้ายไว้ก่อน ถ้า ผลลัพธ์ออกมาถ้าซื้อตัวนี้ขาดทุนเนี่ยซื้อตามแผนเนี่ยนะตามสูตรตามตำราจะขาดทุนเนี่ยคุณจะหนีตรงไหน แล้วเอาระดับที่คุณหนีนั่นแหละไปคำนวณ position size ว่าจะซื้อเท่าไหร่ดีคุณคุณถึงจะไม่เสียหายมากใจคุณไม่เสียนั่นแหละครับ เป็นกระบวนการที่ต้องและเป็นกระบวนการที่ทำให้คุณไม่เครียดและคุณ มีความนิ่งในการเทรดมากขึ้นกว่าเดิมครับ ดังนั้นนะมือใหม่ทุกคนนะแนะนำว่า อย่าเพิ่งรีบรวยครับตลาดหุ้นมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับมันมี ความโหดมันมีความเหี้ยม มันมี มันเป็นคือสงครามพูดง่ายๆครับมันมันจ้องเล่นงาน คนนักเทรดมือใหม่ที่เข้ามา โดยนักเทรดที่ยังไร้เดียงสาที่คิดว่าโลกนี้มันมันเป็นสีชมพูเนี่ยโลกนี้มันสีรุ้งสวยงามเนี่ย มันจ้องเล่นงานพวกเราครับเพราะงั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีครับอย่าเพิ่งจัดหนัก เพราะว่า ถ้าคุณจัดหนักแล้วคุณได้รับผลลัพธ์ที่มันแย่ลงมาเนี่ย คุณจะพังครับ mindset พังแล้วไม่ส่งผลให้คุณไม่เคารพความเสี่ยงทำให้คุณ ซื้อถัวเฉลี่ยขาดทุนทำให้คุณละเมิด position size ที่มันถูกต้องแล้วพังครับนะ ก็ถือเป็นข้อเสนอแนะนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ